ใส่ฟันปลอมรากเทียมดีอย่างไร ใส่ฟันปลอมรากเทียมราคาเท่าไหร่ และใส่ฟันปลอมรากเทียมฟรีมีที่ไหน ก็เลือกรากเทียมตัวใหญ่ตัวสูงตัวสั้นตัวยาวตามความจำเป็นว่าไม่ไม่ให้โผล่ไปโพรงไซนัสผม แล้วก็ห้านาทีสามซี่ ใส่รากเทียมจบห้านาทีสามซี่ฟึดฟึด จบห้านาทีสามซี่ ซี่ที่สี่นี่ก็ปลูกกระดูกอยู่ปลูกกระดูกก็เจ็บที่สุด เจ็บกว่าใส่รากเทียมหมดยาชาก็เจ็บนะครับปวดปลูกกระดูกนานที่สุด แต่หมอท่านนั้นไม่อยู่นะครับเข้าไปทำงานในกรุงเทพแล้วหาหมอท่านนั้นไม่เจอนะครับ ไปขอนแก่นอยู่ขอนแก่นแล้วไปเขามาตามไปทำงานกรุงเทพไปเป็นหมอ เพราะว่าปลูกรากเทียมเฉลิมพระเกียรตินะครับใส่รากเทียมเฉลิมพระเกียรติทันตกรรมตกแต่งใบหน้าเขาได้หมดเป็นอาจารย์สอนนี่เขามาตามไปทำงานที่กรุงเทพนะทุกวันนี้หมอท่านนั้นไม่ได้อยู่นะครับผม แต่หมอใหม่ๆแล้วก็ เก่งเหมือนกันครับแต่การเชี่ยวชาญหรือความชำนาญนั้นก็ขึ้นอยู่กับ การใส่มาเยอะแค่ไหนนะครับรูปแล้วเข้าใจไหม หมอท่านนั้น ในยุคก่อนไม่มีทีซีสแกนไม่มีเครื่องมือนะครับเอ็กซเรย์เขารูปเขารู้เลยรูป เหงือกสูงเหงือกต่ำกระดูกใหญ่กระดูกยุบใส่ตามความสมและแม่นด้วยใช่ไหมฮะ โครงการหนึ่งเขาใส่เป็นร้อยซี่อ่าหมอท่านหนึ่งนะทีนี้ หมอท่านนั้นไปทำงานในกรุงเทพแล้วนะครับเขามาตามไปทำงานกันเลยคือหมอที่ทำรากเทียมเฉลิมพระเกียรติหายาก วันนี้ผมช่างกอล์ฟนนท์นะครับอาสาฝนหลวงจะมาเล่าประสบการณ์หรือเล่าข้อมูลข่าวสารดีๆให้ฟังครับ การใส่ฟันปลอมรากเทียมนะครับเดิมทีมี มูลค่ากว่า ครึ่งแสนนะฮะต่อซี่หนึ่งทุกวันนี้เราสามารถที่จะใส่ฟรีได้แล้วนะครับ สิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรค และ การลดต้นทุนหรือ ลดมูลค่าของการเอาเงินไปใส่ฟันปลอมรากเทียม เราสามารถทำได้ที่ไหนฮะสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับจะเป็นการรักษาทันตกรรมตั้งแต่ ขูด อุดถอนนะครับ สามารถทำได้ฟรี และมีส่วนที่ ใส่ฟันปลอม ช่วยลดค่าใช้จ่าย ส่วนที่ผ่าตัดเล็กผ่าตัด ทันตกรรมสามารถลดได้และ มี สิทธิ์ที่จะทำรากฟันฟรีรากฟัน รากเทียมเฉลิมพระเกียรติ ก็จะสามารถที่จะติดต่อโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านได้นะครับไปติดต่อสอบถามลงทะเบียนไว้แต่เราไม่สามารถที่จะใส่ทุกคนได้นะครับก็จะมีการคัดกรองหรือประเมิน แพทย์ทันตแพทย์ต่างๆเขาก็จะประเมินว่าเรา จะได้สิทธิ์ใส่รากเทียมฟันหรือเปล่านะครับการที่มี โครงการใส่ฟันปลอมรากเทียมเฉลิมพระเกียรตินั้นมีตั้งแต่ สมัยในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับท่านพระองค์ทรงใส่รากเทียมหรืออิมพลานต์นะฮะใส่ นะครับแล้วพระองค์ก็บอกว่า ดีกว่าฟัน จริง รากเทียมนะครับผมหรือฟันปลอมแบบ สกรู ติดถาวร บน กระดูกนะครับ มีส่วนประกอบของสกรูที่เป็นไทเทเนียมหรือ fixture นะครับหลังจากนั้น fixture จะเจาะขันลงไปในกระดูกเชิงกรานกระดูกกรามของเราแล้วก็จะมี abutment เป็นตัวต่อจาก fixture ขึ้นมาแล้วก็มีครอบฟันครอบฟันนี้ก็ทำโดย โลหะและเซรามิก แข็งกว่าฟันจริง ตัวกอฟันอุดเนี่ยไม่สามารถที่จะกอเขาได้นะครับ แข็งมากไทเทเนียมนี้ก็เป็นวัสดุที่แข็งและไม่เกิดสนิม สามารถยึดเกาะกับ ร่างกายของมนุษย์ได้ดีมีการ ยึดเกาะโดยนะครับกระดูก จะหลั่งสาร เลือดหรือสาร แร่ธาตุต่างๆออกมาเพื่อที่ยึดเกาะกับไทเทเนียมไทเทเนียมรากฟันนี้ก็จะทำ โดยการ ทำเป็นสกรูแล้วก็มีแช่น้ำยา ปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อที่จะทำให้ไทเทเนียมนั้นพรุนเหมือนกระดูกของเราเพื่อจะช่วยในการยึดเกาะ ทุกวันนี้ฮะผม รากเทียมหรือฟันปลอมแบบติดถาวร ราคาไม่แพงแล้วนะครับก็จะมีของ ยุโรปที่แพงมากก็คือประมาณ สี่ห้าหมื่น แล้วก็ของเอเชียก็ สองสามหมื่น นะฮะ แต่เราสามารถที่จะรับสิทธิ์ บัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรคโครงการรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับติดต่อสอบถามได้ที่โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลนะฮะลงทะเบียนไว้และท่านอาจได้สิทธินั้นเพื่อที่จะ รักษาหรือใส่รากเทียมฟรีเฉลิมพระเกียรติได้นะครับเนื่องในวโรกาสดีๆไม่ว่าจะเป็น วโรกาส ใส่รากฟันรากเทียมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ มีขึ้นทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นติดต่อสอบถามไว้ วันนี้ครับผมผมจะมา เล่าเรื่องประสบการณ์นะครับผมใส่รากเทียมสามซี่แล้วนะครับเป็นของเอเชีย ซี่ที่สี่นะครับก็ปลูกกระดูกอยู่นะครับ ฟันหลอนะทุกวันนี้ยังไม่ใส่ครับเพราะผมจะปล่อยไว้ให้สาวๆจ้องฟันนะครับคุณหมอไปเจอที่ทันตกรรมก็จ้องฟันผมทุกทีนะครับ แค่หว่องนะครับเพราะฉะนั้นนะ วันนี้เราจะมาเล่า การใส่รากเทียมเป็นเช่นไรฮะ ผมใส่รากเทียมสามซี่นะครับผมสามซี่แล้ว เจ็บไหม ต้องเตรียมตัวอย่างไร นะครับการใส่รากเทียมนั้นก็เป็นการ เจาะนะครับ เจาะลงไปให้เป็นรูขนาด เล็กกว่าสกรูหรือ fixture implant นั่นเองฮะ หลังนั้นก็ ขันสกรูลงไปนะครับผมขันสกรูลงไป สกรูก็เป็น วัสดุที่ทำจากไทเทเนียมนะครับ บริสุทธิ์และปัจจุบันนี้ก็จะเป็นไทเทเนียมผสม ผสมเพื่อจะมีความแข็งและคงทนมากขึ้นนะครับคงทนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นผสมทางสเตท หลายๆอย่างนะครับ ทางสเตทจะแข็งกว่าไทเทเนียมอ่าฝังลงไปแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ ปล่อยไว้นะครับก็ประมาณสามเดือนนะครับให้กระดูกนั้นเข้ามายึดเกาะกับไทเทเนียมก่อนค่อยไปใส่ ครอบฟันอีกทีหนึ่งนะฮะ นะครับสำหรับ อีกประการหนึ่งครับเราต้องปลูกกระดูกก่อน การปลูกกระดูกนะครับผมก็คือ การเอากระดูกมาใส่นะครับ ส่วนฟันหน้าผม นะครับกระดูกยุบกระดูกบางไม่สามารถที่จะ เจาะได้นะครับมันบางเกินไปนะบางเกินไปเจาะพลาดเจาะไม่มีที่ยึดเกาะเราต้องปลูกกระดูกให้มีความหนาก่อนปลูกกระดูกดีอย่างไรฮะ ฟันข้างๆผมสองซี่สามซี่นะฮะ โยกครับผมโยกปลูกกระดูกแล้ว ฟันข้างผมแน่นขึ้น ปลูกกระดูกแล้วมีพื้นที่ ใส่สกรูนะครับใส่สกรู อ่ามีพื้นที่ใส่สกรูและมีพื้นที่ยึดเกาะสำหรับ รากเทียม หากไม่ปลูกกระดูกนะครับ รากเทียมไม่มีพื้นที่ยึดเกาะก็จะถอนนะครับปลูกกระดูกเราสามารถที่จะปลูกกระดูกได้ที่โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลชุมชนแล้วนะฮะก็คือใช้สิทธิ์ สามสิบบาทรักษาทุกโรคเพื่อที่จะเบิกจ่าย ส่วนต่างได้ก็เหมือนกับใส่รากเทียมหรือว่าทำฟันปลอมฟรีอ่าในช่วงงบประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน บาท นะครับตาม ตามงบประมาณของสิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรคของสปสชที่เบิกจ่ายสิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรคได้นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็น รักษาโรคทั่วไปก็สามารถรักษาฟรีทันตกรรมก็สามารถรักษาฟรีแต่ หากส่วนต่างที่สูงกว่าโอเวอร์กว่าสิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรคนั้นก็สามารถที่จะจ่ายเองได้หรือท่านสามารถที่จะใช้สิทธิ์ ประกันสังคมเบิกจ่ายได้นะส่วนต่างเราก็จ่ายเองได้ผมใช้สิทธิ์ส่วนต่างเบิกจ่ายเองได้นะครับผมปลูกกระดูก ปลูกกระดูกทำอย่างไรฮะปลูกกระดูกก็ เปิดเหงือกออกนะครับเปิดเหงือกออก เปิดเปิดเหงือกออกแล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกในกระดูกนะฮะหรือฟันข้างๆมีใช้ เซตเขี่ยหรือว่า คอนเซ็ปต์อะไรต่างๆเขี่ยพวกหินปูนอะไรออกแล้วก็ เจาะครับผม เจาะกระดูก เจาะกระดูกกรามของเราเนี่ยฮะเป็นบุ๋มเป็นรอยบุ๋ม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 เต็มไปหมดครับผม แล้วก็เอากระดูกเทียม กระดูกเทียมนี้ก็มีกระดูก ที่ทำจากกระดูกสัตว์และกระดูกที่ทำจากกระดูกคนด้วยนะผมใช้ ของดีก็คือทำจากกระดูกคนมาแปะไว้ แปะไว้เขาจะเป็นเจลนะครับเป็นเจลเราจะทำเป็นนูนขึ้น มีสันมีนูนขึ้นอย่างไรนะเปิดเหงือกออกก่อนเอาแปะไว้ พอเปิดเหงือกแล้วก็เจาะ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 กระดูกให้เป็นพุนเพื่อที่จะให้ กระดูกเทียมนะครับเข้าไปยึดเกาะ กับกระดูกจริงนะครับหลังจากนั้นก็เย็บปิดไว้ เย็บปิดไว้นะครับ ใช้ไหมละลายเย็บปิดไว้แน่นเลยครับผมก็จะรู้สึกว่ามีอะไรนูนๆปวดๆเมื่อยาชาหมดฤทธิ์ เย็บปิดไว้ประมาณ เดือนสองเดือนนะครับ เดือนสองเดือนก็รู้ว่ากระดูกมันโผล่ขึ้นมา แต่ต้องติดตามผล นะครับเช็คทุกเจ็ดวันเจ็ดวันจนหมอประเมินว่าปล่อยได้สามเดือนหกเดือนแปดเดือน กระดูกนี้ก็จะ พร้อมที่จะฝังรากเทียม พอกระดูกพร้อมแล้วนะครับคุณหมอก็จะเจาะรู อ่าเจาะรู ที่กระดูกของเรา แล้วก็ใส่สกรูเข้าไปก็คือ implant นั่นเองฮะ implant นะ ใส่สกรูเข้าไปขันให้แน่น การที่เจาะเหงือก เจาะกระดูกนี่ก็คือเราไม่ให้กระดูกแตกนะครับผมถ้าไม่เจาะขันสกรูเข้าไปก็กระดูกจะแตกถ้าเป็นไม้นี่เจาะลงไปก่อนถึงจะไม่แตกนะฮะถ้าเป็นไม้แข็งๆเจาะไม่เจาะนี้ขันลงไปก็คือแตกก็เหมือนกันครับ เทคนิคการทำรากเทียมหรือเทคนิคการ ปลูกกระดูก ก็เป็นเทคนิคทางช่างเหมือนกัน เราสามารถที่จะติดต่อ โรงพยาบาลรัฐ ได้แล้วนะครับเราไม่สามารถ ที่จะจ่ายแพงได้เราก็ต้องไปปรึกษาโรงพยาบาลรัฐก่อนนะครับถ้าเราไปเอกชนเลยก็ปลูกกระดูก item หนึ่งนะครับ unit หนึ่งก็ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท รากเทียมของ เอเชียนี่ก็ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน สำหรับหนึ่ง unit นะครับหนึ่งซี่ถ้าเป็นของยุโรปก็ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพัน เกือบแสนนะครับสำหรับ โรงพยาบาลเอกชนหรือว่าคลินิก แต่เราสามารถที่จะ ไปโรงพยาบาลรัฐเพื่อจะลดต้นทุนเบิกจ่ายสิทธิ์สามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือเราสามารถที่จะ ทำรากเทียมเฉลิมพระเกียรติ อาจจะมีสิทธิ์นั้นต้องไปลงทะเบียนไว้นะครับมีการคัดกรองมีการประเมินว่าทำได้ไหมนะครับมีความจำเป็นอย่างไรบางที คนแก่คนชราไม่มีฟันเลยก็ต้อง ทำให้เขาก่อนสำหรับเราซี่เดียวเราจ่ายเองได้เราจะเบิกส่วนไหนเรามีงานทำเราสามารถลดต้นทุนได้นะครับสำหรับผมปลูกกระดูกที่โรงพยาบาลชุมแพนะฮะเราก็จะมีทันตแพทย์โรคเหงือก ปลูกกระดูก ทันตแพทย์ ทั่วไปทันตแพทย์การประดิษฐ์ รากเทียมนี้ก็คือ งานประดิษฐ์นะครับผมคลั่งไคล้ในงานประดิษฐ์ ผมเรียนรู้ว่า ทำทันตกรรม นะครับรากเทียมเฉลิมพระเกียรติของรัชกาลที่เก้า ผมก็ไปใส่มาเลยครับสามซี่พอใส่สามซี่ฮะหมอบดยาชาแค่นั้นแหละครับปวดกรามนะครับผมใส่ข้างบน นะครับปวดกรามมากนะครับหมอก็ ไม่ได้บอกอะไรเขามีหน้าที่ที่จะใส่ แต่เราสามารถเลือกหมอได้คุณหมอท่านนี้มีฝีมือ นะครับผมก็คือใส่รากเทียมเฉลิมพระเกียรติตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้าที่มชแล้วมาอยู่ที่ขอนแก่น เครื่องมือสมัยก่อนไม่มีทีซีสแกนไม่มีเอ็กซเรย์ครับเขาใช้ มือลูบ ลูบกระดูก กระดูกยุบกระดูกหายไปยังไงเขารู้ครับผมไซนัสสูงไม่สูงเขาประเมินได้มีความเชี่ยวชาญอย่างนั้นถ้าเราเลือกได้เลือกหมอแบบนั้นก็ได้นะครับผมแต่เลือกไม่ได้ในทุกวันนี้เลือกไม่ได้ เราก็ต้องจำเป็นต้อง ที ที สแกนนะครับจ่าย ในการเอ็กซเรย์ขึ้นมาอีก หมอท่านนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้เข้าไปอยู่ในกรุงเทพแล้วเขามาตามไปกรุงเทพแล้วเพราะว่าผมบอกชื่อหมอว่าเป็นหมอท่านนี้ชื่อนี้ เคยทำรากเทียมเฉลิมพระเกียรติมาโดยการลูบ ท่านลูบ ก็เลือกรากเทียมตัวใหญ่ตัวสูงตัวสั้นตัวยาวตามความจำเป็นว่าไม่ไม่ให้โผล่ไปโพรงไซนัสผม แล้วก็ห้านาทีสามซี่ ใส่รากเทียมจบห้านาทีสามซี่ฟุดฟุด จบห้านาทีสามซี่หลังจากนั้นยาชาก็หมดฤทธิ์ปวดกราม ปวดมากครับปวดจริงๆปวดอยู่สองวันครับแต่ก็จะมียาแก้ปวดผมไปซื้อกินเองนะครับผมใช้บูเฟ่นนะครับ กินบูเฟ่นถึงจะอยู่หลังนั้นเขาก็จะมีการ induce เลือดก็จะออกมา แล้วก็สร้าง แคลเซียม นะครับสร้างกระดูก ติดกับรากเทียมก็จะแข็งแรงทุกวันนี้ใส่สามซี่ ซี่ที่สี่นี่ก็ปลูกกระดูกอยู่ปลูกกระดูกก็เจ็บที่สุด เจ็บกว่าใส่รากเทียมหมดยาชาก็เจ็บนะครับปวดปลูกกระดูกนานที่สุดแต่หมอท่านนั้นไม่อยู่นะครับเข้าไปทำงานในกรุงเทพแล้วหาหมอท่านนั้นไม่เจอนะครับ ไปขอนแก่นอยู่ขอนแก่นแล้วไปเขามาตามไปทำงานกรุงเทพไปเป็นหมอ เพราะว่าปลูกรากเทียมเฉลิมพระเกียรตินะครับใส่รากเทียมเฉลิมพระเกียรติทันตกรรมตกแต่งใบหน้าเขาได้หมดเป็นอาจารย์สอนนี่เขามาตามไปทำงานที่กรุงเทพนะทุกวันนี้หมอท่านนั้นไม่ได้อยู่นะครับผม แต่หมอใหม่ๆแล้วก็ เก่งเหมือนกันครับแต่การเชี่ยวชาญหรือความชำนาญนั้นก็ขึ้นอยู่กับ การใส่มาเยอะแค่ไหนนะครับรูปแล้วเข้าใจไหม หมอท่านนั้น ในยุคก่อนไม่มีทีซีสแกนไม่มีเครื่องมือนะครับเอ็กซเรย์เขารูปเขารู้เลยรูป เหงือกสูงเหงือกต่ำกระดูกใหญ่กระดูกยุบใส่ตามความสมและแม่นด้วยใช่ไหมฮะ โครงการหนึ่งเขาใส่เป็นร้อยซี่อ่าหมอท่านหนึ่งนะทีนี้ หมอท่านนั้นไปทำงานในกรุงเทพแล้วนะครับเขามาตามไปทำงานกันเลยคือหมอที่ทำรากเทียมเฉลิมพระเกียรติหายากเขาเลย มีวิทยา วิทยายุทธต้องไปทำงานกรุงเทพทุกวันนี้ไม่มีหมอท่านนั้นแล้วก็เลยมีหมอ ทันตกรรมก็จะเป็นหมอเชี่ยวชาญนะครับแต่การที่ จะมีความ เชี่ยวชาญมากหรือ เชี่ยวชาญน้อยก็อยู่กับประสบการณ์การใส่ให้มาก เพราะฉะนั้นครับ เราลองไปปรึกษาหมอที่โรงพยาบาลรัฐดูนะครับ ทุกคนผ่านหัตถการมาเหมือนกันหมด แต่ความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญในการทำนั้นก็คือขึ้นอยู่กับจำนวนที่เคยใส่เรียนรู้มากแค่ไหน ทุกคนมีผิดมีพลาดพลาดนั่นแหละครับดีแต่พลาดแล้วก็จะเก่งขึ้นนะครับ ผมก็ว่าผ่านนะครับ ผ่านหมอก็ท่านก็เป็นหมอใหม่ แต่หมอนี้ก็จะเป็นลูกชายของหมออีกทีนึงเออ ก็จะมีความเก่งนะครับ หมอที่ชุมแพก็ลองไปปรึกษาดูครับ ไม่ว่าจะเป็นทำรากเทียมปลูกกระดูกนะครับทันตกรรมประดิษฐ์ใส่ฟันปลอมโรงพยาบาลรัฐสามารถช่วยได้ โรงพยาบาลรัฐอาจจะใส่ฟรีให้ท่านได้ วันนี้ผมกอล์ฟนนท์ขอบคุณครับ สวัสดีครับนะครับ คุณหมอจ้องฟัน สาวๆจ้องฟัน ผมค้างคาในงานประดิษฐ์นะครับ ผมยอมเจ็บตัวเพื่อที่จะเล่าให้ฟัง นี่คือประสบการณ์ดีๆ นี่ก็งานประดิษฐ์ของผมนะครับ อ่างานประดิษฐ์ผมนะฮะ รากเทียมนี้ก็จะมี fixture สกรูขันลงไป แล้วก็มี abutment ต่อจาก fixture ขึ้นมา จากนั้นก็จะเป็นรู crown ครอบฟันมีสามส่วนนะครับ รากเทียมนั้นก็ทำจากไทเทเนียม ทุกวันนี้ไม่ได้ทำจากไทเทเนียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำจากไทเทเนียมผสมทังสเตตเพื่อมีความแข็งความเหนียวมากขึ้น ราคาก็ต่างกันนะครับ ทุกวันนี้มาตรฐานนี้ก็อยู่ Type C เหมือนกันหมดนะครับ แต่เทคนิคก็จะเปลี่ยนไปสำหรับรากเทียม เพราะฉะนั้นลองไปติดตามดูนะครับ ว่าท่านจะใส่แบบไหนลดต้นทุนได้อย่างไร มีงบประมาณเท่านี้เบิกจ่ายบัตรทองได้ไหม ให้หมอโรงพยาบาลรัฐช่วยนะครับ ทันตแพทย์ทันตกรรมช่วยก็ได้ เขาจะเบิกจ่ายผ่าตัดเล็ก เบิกจ่ายสามสิบบาทให้เรา แต่เราต้องจ่ายค่า material รากเทียมเอง จ่าย material ปลูกกระดูกเองอ่าเราไม่ต้องไปที่คลินิกที่จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ห้าหมื่น เราสามารถเบิกจ่ายได้อาจจะครึ่งนึงนะฮะลองไปติดต่อดูแต่ข้อเสียของโรงพยาบาลรัฐก็คือคิวยาว คิวยาวนะฮะคิวยาวมากปลูกกระดูกก็เดือนสองเดือนถึงจะมีคิวเรา แต่หมอก็ปลูกกระดูกทุกวันนะครับผม มีทันตกรรมมีคิวทันตกรรมทุกวันทำทุกวันวันละคิวอ่านึกภาพมาปลูกกระดูกใช้เวลาประมาณชั่วโมง ยาวนานมากเพราะต้องทำความสะอาดปลูกกระดูกแล้ว ฟันซี่ข้างๆแข็งแรงขึ้นก่อฟันแล้วนะครับ เอากระดูกนั้นไปแปะซี่ข้างๆเป็นสาม unit นะฮะหนึ่ง item ก็จริงครับ แปะที่นึงแต่เขาจะขยายไปสาม unit ไปครอบไปยึดไว้สาม unit ให้ฟันสองซี่นั้นแข็งแรงขึ้นมา การที่จะฟันโยกนั้นต้องรักษาฟากรากเทียมให้ฟันแข็งแรง แต่ปลูกกระดูกสามารถที่จะทำให้ฟันนั้นแข็งแรงได้นะครับ โยกหน่อยๆเนี่ยทำให้โยกน้อยหรือแข็งแรงกว่าเดิมได้นะครับปลูกกระดูกเราจะครอบไปถึงสาม unit นะนี่เป็นสอง unit นะครับผมปลูกกระดูกตรงนี้ แต่กระดูกนั้นจะครอบไปถึงฟันข้างๆสองซี่ด้วยนะฟันข้างๆสองซี่ด้วย สมมติว่า ฟันหลอนะครับผมเราปลูกกระดูกตรงนี้นะเพื่อจะใส่รากเทียมปลูกกระดูกตรงนี้ เขาไม่แปะกระดูกที่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับเขาแปะมาถึงด้านข้างเปลือกเหงือกแล้วแปะมาถึงด้านข้างด้วยจะทำให้ ฟันสองซี่นี้นะฮะ ฟันสองซี่นะฮะ มีความแข็งแรงไปด้วยการที่จะ ปลูกกระดูกได้ก็ต้องเปิดเหงือกออก ทำความสะอาดเอา forceps มาเขี่ยเขี่ยขูดขูด กระดูกนั้นต้องขาวใสไม่มีคราบสิ่งสกปรกจึงเอา เอากระดูกนะครับที่เป็นเจลนะมาแปะ ตามความสูงความหนาที่เราต้องการแล้วก็เย็บปิดไว้ นี่การปลูกกระดูก เพราะฉะนั้นครับเห็นฟันหลออย่างนี้หมอจะชอบจ้องฟันผม เพราะฉะนั้นก็ยังยังไม่ใส่นะครับก็รอสักแปดแปดเดือนถึงจะไปใส่ช่วงนี้หมอก็จ้องฟันไปนะฮะ สาวๆเห็นแล้วจ้องฟันแค่หวังอ่ะปลูกกระดูก สามารถทำได้ที่โรงพยาบาลรัฐลดต้นทุนในการผ่าตัด นะครับเบิกจ่ายส่วนที่ผ่าตัดถ้าเป็นกระดูก material นี้เราต้องซื้อเองประมาณ ห้าพัน หกพัน ถ้าไปทำโรงพยาบาลเอกชนหรือคลินิกก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเราสามารถลดต้นทุนได้นะ แต่ ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับสิทธิ์ ทำรากเทียมเฉลิมพระเกียรติ หรือฟันปลอมเฉลิมพระเกียรตินะครับ ในวาระต่างๆไม่ว่าจะเป็นปีหกเจ็ดที่ผ่านมานี่ก็เป็น รากเทียมฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบอ่า เพราะฉะนั้นโครงการดีก็เลยเล่าสู่กันฟังครับเราสามารถที่จะ อาจจะทำได้ฟรีครับอาจจะได้สิทธิ์ทำรากเทียมฟรีนะครับรากเทียม เป็นอย่างไรนั้นผมก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับรากเทียม ฟันปลอมก็จะมีฟันปลอมแบบ ถอดติดนะครับผมแบบถอดออกได้ รากเทียมแบบครอบฟันติดถาวรกอฟันด้านข้างแล้วก็ใส่ ครอบฟันเป็นสะพานฟันอ่าแบบที่สามก็จะเป็น ติดแบบถาวรโดยใช้ สกรูหรือว่า implant นะครับผมเจาะลงไป implant เจาะลงไปก็คือเป็น ไทเทเนียม ปลูกกระดูก สร้างกระดูกใหม่ขึ้นมาเหมือนรากฟันแท้นะครับแต่เป็นสกรูที่ทำจากไทเทเนียมเป็นรากฟันเทียม ก็จะมีความเสมือนและคงทนมากกว่า สองอย่างที่เล่ามาไม่ว่าจะเป็นฟันปลอมแบบถอดได้ฟันปลอมแบบสะพานฟัน เพราะว่าเขาเป็นเชิงเดี่ยว เขามีฟันโผล่ขึ้นมาเองนะมีรากเทียมโผล่มาแล้วทำเขาฟันก็เหมือนเสมือนจริง ก็จะดีกว่านะครับ คงทนกว่าสิบปียี่สิบปีก็จะอยู่กับเรานะการดูแลรักษาเราก็ต้องไปศึกษานะครับสำหรับมูลค่าหรือค่าใช้จ่ายนั้นก็จะแพงกว่ารากฟัน อื่นๆฟันปลอมอื่นก็ครอบฟันก็ unit ละหมื่นนะครับ ซี่หนึ่งนะครับต้องทำสาม unit ก็จะสามหมื่นสำหรับครอบฟันสะพานฟัน ถ้าเป็นรากเทียมซี่หนึ่งก็อาจจะสามหมื่นเหมือนกัน แต่คงทนกว่า ไม่ได้ไม่ได้กอไม่ได้เอาส่วนฟันพวกนี้หายไปนะครับ ฟันก็จะเป็นฟันปกติ อยู่ที่เราคิดอยู่ที่เราเลือกนะฮะ วันนี้ผมกำนนท์ไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ